สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนูชมแฟมิลี่ อ๋อ นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ อะไรวะ I love farm นี่ครับ เอาอะไรมาด้วยเนี่ยโอ้วันนี้แต่งตัวสิ
บงบง
โอ้โหวันนี้แต่งตัวไป เราพาเพื่อนไป ดูซิว่าวันนี้ที่นี่มีอะไรบ้าง
มีสเก็ตบอร์ดด้วยนะ
มีอะไรลูก
แม่ก็จับมือสเก็ตบอร์ดใช่ไหม
ไหน ใช่ ลองไหม
ไม่
อยากลองไหม
หนูเคยเห็นเขาเล่นอย่างเงี้ย
เออ นั่นแหละแบบนั้นแหละ ลองดูป่ะ
ก็ได้
อ่ะลองดูสิหยิบมาเลยหยิบมาลองดู อ่ะ ดีๆหยิบดีๆลูกอ่ะฟ้าถือบองให้ ปึ๊บ
ไม่ต้องเชื่อแล้วบองบอง
อ่ะ อ่ะขึ้นสิ อ่ะ เอาไข่เข้าไปไข่เข้าไป เอา
หนูเลี้ยวไม่เป็นบ่าหมา
อะไร
หนูเลี้ยวไม่เป็น
หนูเลี้ยวไม่เป็น
แต่ว่าหนูเจอรถกับรถสีฟ้ากับสีแดงตรงนั้น
อ๋อ
ตรงนู้น นู่นเลย
เอาไปไถไป
หนูอยากไปดูรถสีแดงกับสีฟ้า
โอ้ยอยากให้ไปลูกเราพาเพื่อนๆดูก่อนว่าที่นี่เขามีอะไรบ้าง อ่ะไปต่อดูซิชมพูจะพาไปดูอะไร
เหมือนหมูป่าเหรอ
นี่
หมูป่าเหรอหรือว่าหมูแก่ หมูป่าหรือหมูแก่
ไหนลองจับมันดิ
ไม่เอากลัว
กลัวอะไรเราจับได้
กลัวเป็นหมูป่าไม่เอา
ไม่ป่า
ไม่เอาฉุกปก
จับได้เนี่ยเห็นไหม
ไม่เอาฉุกปก
ลองลูบมันดิลองลูบมันดู
ไม่เอาไม่เอาฉุกปก ไปแล้วคืออะไรนะ
เอาละครับสถานที่ต่อไปที่หนูชมพามาดู และนั่นก็คือ แต้ว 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 แต้วแต้วแนวแนวแนว
มันเหมือนไก่อ่ะ มันคืออะไร
เหมือนอะไร
มันเหมือนไก่
ก็ไก่ไงลูก แต่ว่าเป็นไก่สายพันธุ์ต่างประเทศ
ทำไมไก่ทำ มันน่ารักมันน่ารักกว่าไก่ตัวเหลืองนั่นอีก
เอาป่ะ เราจะลงทางนี้ไหม
นี่หรอ
เนี่ยทางเนี้ย ไป
challenge ไง challenge
challenge ไป
กลัวนะ
กลัวทำไมล่ะเอาลงมาดิ ลงไปเลยไม่เป็นไรหรอก ยึกยักยึกยัก เอา <laughs> สรุปไม่กล้า
จะไป
สรุปไม่กล้า
ทางนี้ง่ายกว่า
ทางนี้ง่ายกว่า เอาไปดูซิมาม่าอยู่ไหน
คือน้ำคลอง
อะไรนะ
เน่าให้นี่คือน้ำอย่าบอกเลยว่านี่คือน้ำคลองน้ำเน่ามันคือน้ำเน่าให้เราดมน้ำเน่าให้เราดม
ไม่เน่านี่น้ำใสแล้ว
เน่า สี
มานี่มา
แบบ
ดูมา
บ้านมีเรือ มีเรือรถด้วย มีเรือรถด้วย น่ะ
เรือรถ
เรือรถ
เอาละครับตอนนี้เราก็ มานั่ง รอแดดอีกสักแป๊บหนึ่ง นี่ตอนนี้ Noo Chom เดินวน เดินวน แล้วก็เดินวน ไอ้ชมพู ชมพู เรามาเล่นในนี่กันไหม
นี่ไหน
เล่นทายกันว่าชมพูจะตลกหรือเปล่า อ่ะชมพูดึงดอกไม้มาให้ป๋าดอกหนึ่งก้านเดียวพอ ไปดึงมาเลยตึ๊ดมาเอามาให้ป๋า อ่ะ แล้วชมพูมานั่งนี้ นั่งนี้นั่งนี้
ไม่น่าเลย
นั่งนั่งนั่งหลับตา เป็นอะไร
ผี
ลูกแมวน้อยมานี่เร็วลูกแมวน้อย ลูกแมวน้อยมานี่เร็ว <laughs> กำลังทำมา
ตาของป๊าป๊าแล้ว
ป๊าป๊าเหรอ
พี่ตา
อะชิวอะชิว
ตาของป๊าป๊า
<laughs>
ไปดูนะ ว้า
นี่ครับอ่ะนี่เดี๋ยวเรามาสรุปบรรยากาศที่อะไรนะมะ I love farm ใช่ไหมไม่รู้นะครับนี่
ฟาร์มคาเฟ่
ฟาร์มคาเฟ่ชมพูบอกฟาร์มคาเฟ่เห็นไหมครับนี่ตรงนู้นมีเป็ดเห็นไหมครับนี่มีเป็ด
หนูไม่รู้ว่าใช่ฟาร์มคาเฟ่
นี่มีที่กินข้าวนี่มีต้นไม้สวยๆ แล้วก็มี Noo Chom ซนๆนี่ตรงนั้นมีบ้านเห็นไหมเห็นเป็นท่อตรงนั้นไหมเนี่ยตรงนั้นเป็นท่อเป็นบ้านคนแคะ เห็นบ้านชมพู เห็นบ้านคนแคะป่ะ นั่นไงเนี่ย นี่เห็นปะ
เอ็นอันใหญ่ๆ
อ่า
ไม่ใช่บ้านค่นแท้มัน
นี แล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนตรงนี้ก็จะมีคนมาร้องเพลงด้วยเห็นไหมตอนนั้นมีเป็ดดำด้วยชมพูนะเป็ดดำเป็ดดำ
เป็ดดำเลยเป็ดน้ำตาล
เป็ดน้ำตาล
อ่า
นี่โหนี่มีน้องเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยเห็นไหมฟิว ตอนต้นคลิปก็มีนะครับชมพูเล่นสเก็ตบอร์ดแต่สภาพไม่ได้แบบนี้
ถ้าหนูเล่นไม่เป็น หนูเล่นได้อันได้แค่เนี้ย หนูเล่นอันนี้เป็นกับจักรยาน
อ๋อ อ่ะโอเค อ่ะชมพู ชมพูแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าดีกว่าบอกเพื่อนก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วครับชมพูกับหมาม้าไปแล้วครับ ไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้า
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย